ใช้โยธาจังหวัด
ครับคือเราจะมีทั้งศูนย์
นะครับ อืม
และหน่วยทดสอบ
ครับผม
นะครับซึ่ง ศูนย์ที่เป็นศูนย์เนี่ยเราจะมีเครื่องมือ ค่อนข้างมากที่ทันสมัยนะครับ
เครื่องเทสเลยใช่ไหมฮะครับ
ครับ แล้วก็ทุกจังหวัดเราก็จะมีเครื่องทดสอบ
อืม
ในขั้นพื้นฐานง่ายๆ
ครับผม
นะฮะมีทุกจังหวัดซึ่งทาง ไม่ว่าจะเป็นส่วนเอกชน หรือภาคราชการหน่วยงานอื่นที่มีการก่อสร้างเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการของเราได้
ก็เราจะดูเลยสมมติวัสดุอะไรใหม่ๆเนี่ยอันนี้คุณผ่านไม่ผ่าน
ครับ ครับ
เราจัดการให้ได้ใช่ไหมครับ
ฮะเช่นทดสอบกำลังอัดคอนกรีตเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ดึง เหล็ก
ลึงเหล็ก
สเต็ง
ครับ
ว่าถูกต้องไหมได้มาตรฐานไหม
อืม ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นบริการของเราถูกต้องไหมครับ
ครับครับ ครับ
อีกหนึ่งบริการก็คือว่า เรื่องกฎหมายควบคุมอาคาร
ครับ
อันนี้ทางกรมก็ทำ
ฮะจะเป็นคนที่ ออกพระราชบัญญัติ
ควบคุมอาคาร
ควบคุมอาคาร
ครับ
นะฮะแล้วก็จะให้ถ่ายโอนให้ท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนกำกับดูแล
อ่า
นะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของภาคประชาชนเนี่ยแหละครับ
ไอ้ควบคุมอาคารก็เรื่องความปลอดภัยนี่เป็นหลัก
ที่ ครับ
นะครับ
เข้ามาใช้ อาคารสาธารณะก็ดีอาคารทั่วไปนะครับเราก็จะคำนึงถึงความปลอดภัย เป็นหลักเลยครับ
เป็นหลักนะอันนี้ความปลอดภัยผมว่ามาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
สูงสุดเลยนะครับ
ครับ
ครับก็ จนมาถึงสุดท้ายนี้นะครับคืออันที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นก็คือ แบบบ้านเพื่อประชาชน
ครับ
นะครับ อันนี้ตั้งมานานหรือยังครับไอ แสดงว่า จะต้องมีคนออกแบบ ถูกต้องไหมฮะพี่สุนัยครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
เป็นสถาปนิกเลยไหมครับที่กรม
เป็นสถาปนิกครับแล้วก็วิศวกร นะครับ
วิศวกรคำนวณ
ครับคือเรามีครับ
โครงสร้าง
คือเรามีวิศวที่กรมมีวิศวกร เชี่ยวชาญทุกสาขานะครับ
ครับ
คือมีทั้งโครงสร้าง ระบบสุขาภิบาล
ครับ
ระบบไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ระบบประปา
ประปา
ฮะเราก็ใช้บุคลากรเหล่านี้เข้ามาร่วมออกแบบบ้านเพื่อประชาชน
ครับผม
นะครับ
ฮะ แสดงว่ามีครบ
ครบ
สถาปนิกมีเยอะไหมครับ
ก็ประมาณ 30
ฮะ 30 คนเลยเหรอครับ
ครับของสำนักสถาปัตยกรรม
ครับผม
ครับ
ฮะ โครงการนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็
โครงการแบบบ้านเพื่อประชาชนเนี่ยครับ
เริ่มปี 47 นะครับ
เริ่มปี 47
ครับ
ก็หลายปีมาเหมือนกันนะฮะ47 48 49
ก็9ปี
50 9 ปี
9 ปี
มาถึงปีนี้ 9 ปีแล้ว
9ปีครับ
นะครับ อะไรเป็นตัวจุดประกายให้เกิดโครงการแบบบ้านเพื่อประชาชนครับ
คือเป็นนโยบายของ
เริ่มต้นยังไงครับ
รัฐบาลนะครับ
ครับ
ที่เห็นว่า อาจจะมีประชาชนส่วนหนึ่ง ซึ่งอาจจะ เข้าถึง การออกแบบของสถาปนิกหรือวิศวกรเนี่ยเนื่องจากมีทุนทรัพย์น้อย
อืม ครับ
โอกาสที่จะต้องมาใช้สถาปนิกหรือ วิศวกรเพื่อออกแบบบ้านเนี่ยก็อาจจะขาดโอกาส
อ่า
แล้วก็รัฐบาลก็ต้องการให้ ประชาชนเนี่ย มีที่อยู่อาศัย
เป็นของตัวเอง
ที่เป็นฮะแล้วก็เป็นมาตรฐานมีความสะดวก
อืม
นะครับมีความปลอดภัยได้มาตรฐานก็ เลยมีบัญชาให้กรมโยธาเนี่ยนะครับออกแบบบ้านเพื่อประชาชน
อืม
เพื่อที่จะเอาไปนำไปใช้งานในการก่อสร้าง
ครับ ครับ
ครับก็เป็นที่มา
ก็คือคิดแบบ มีทั้งวิศวะสถาปนิก
ครับ
คิดแบบมา
ครับ
ให้ประชาชนเลย
ครับ
นะฮะคือพูดง่ายๆนะครับคือประชาชนบางท่านเนี่ยก็ไม่มีเงินที่จะไปจ้างสถาปนิก
อ่าครับ
เขาจะมีค่าออกแบบค่าฟรีค่าอะไรเงี้ยก็หลายสตังค์อยู่นะฮะ
ครับครับ ก็
ก็เขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ฮะหรือว่าคิดเป็นเหมาก็อันเนี้ยงานนี้ก็คือว่ามาที่กรม
พอสมควร ครับพอสมควร ครับ
แล้วก็ขอแบบ จากกรมไปได้เลย
ได้เลยครับ
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีค่าใช้จ่าย
อาจจะมีค่าพิมพ์อะไรนิดหน่อยผมว่าประมาณแบบนั้นหรือยังไงครับ
ครับ คือ
ฮะ
โดยที่ผ่านมาเราก็ทำการพิมพ์แบบนะฮะจำนวนค่อนข้างมาก
ครับผม อืม
นะครับแล้วเราก็ส่งแบบเนี่ยไปทางท้องถิ่น เช่นอบต ทางเทศบาลอบจ
อบตอบจ เทศบาลครับผม
แล้วก็สำนักงานโยธาธิการผังเมืองจังหวัด
ครับ
นะครับซึ่งแบบเนี้ยถ้าเผื่อมีประชาชนสนใจก็สามารถที่จะมาทำการขอรับ เข้าไปเพื่อขออนุญาตก่อสร้างได้
ครับ
แล้วก็เราก็มี แบบที่อยู่ใน เว็บของกรมนะครับซึ่งสามารถที่คนทั่วไปไปดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด
แบบออกมาได้เลยครับ
มีทั้งแบบสถาปนิกวิศวกรอยู่ในนั้นได้เลย
ครับครบถ้วนสามารถก่อสร้างได้เลย
ก็ไปขออนุญาตแล้วก็ขอสร้างได้เลย
ครับ
นะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ดีมากเลยครับท่าน
ครับ
ก็แสดงว่า แบบบ้านทั้งหมดที่ เอามาเนี่ยตอนนี้ถูกกระจายไปทั่วประเทศแล้วถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ลงไปสู่ท้องถิ่นแล้ว
ครับ
แสดงว่าแบบบ้านนี่ต้องหน้าตาไม่เหมือนกัน
ฮะฮะ
ถูกไหมครับครับท่าน
ใช่ครับ
ฮะ แรกเลยตั้งแต่ปี 47 เนี่ยทำมากี่แบบ
ทั้งหมดในปี 47 เราทำออกมาเลยเนี่ย33แบบ
33 แบบ
ครับ
ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับ
แล้วแบ่งเป็นภาคไหมครับแบบต่างๆฮะ
ก็มีครับคือ เราจะมีแบบบ้านซึ่ง เข้ากับลักษณะของท้องถิ่น
ภูมิประเทศเขาเลยนะฮะท้องถิ่นเขา
ครับครับก็เอกลักษณ์ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับเราก็มีแบบให้เลือก
ให้เลือกตาม
ตาม ตามเอกลักษณ์ของท้องถิ่น
character ของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ
ครับ ครับ
อย่างภาคเหนือก็อันน่าจะเป็นล้านนา
อ่าใช่ครับ
นะฮะภาคกลางก็เป็นพวกใต้ถุนสูง
ครับ
นะฮะภาคใต้ก็เป็นหลังคาเยอะๆหน่อยกันฝน
อ่าครับครับ
กันอะไรแบบนี้นะฮะครับมีให้เลือกนะครับ
มีให้เลือกครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือแบบบ้านเพื่อประชาชนนะครับเป็นแบบบ้านที่ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนำมามอบให้กับประชาชนที่ต้องการ สร้างบ้าน
ถูกต้องครับ
และมีบ้านพักอาศัยเป็นของตัวเอง
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ฟรี
ฟรีฮะ
นะครับแหมทำอะไรตั้งใจดีขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าขออนุญาตชมแบบบ้านกัน ถ้าประชาชนที่กำลังชมอยู่จะได้ มีแนวทางในการตัดสินใจและก็เลือกแบบ
ได้ครับได้ดีครับดีครับ
ดีไหมครับนะฮะ ครับช่วงนี้คงต้องไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ